มื้อนี้มาตามแม่หน่อยงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าคนเอากุ้งมาให้เต็มของเพิ่นว่าเพิ่นซื้อ90ถือว่าใกล้เคียงงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดอีกแล้วเพิ่นฝันว่ามีคนเอาสิ่งของมาให้เต็มของคือเก่าล่ะ จะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่หลุยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
FC
โอ้ยบ่ได้มาตามงวดวันเนาะหาบ่พ่อ
อืม
แม่หลุยกับงานหลาย
ไปรับจ้าง
เห็นแต่พอสายผู้เดียวมือเดียวเอ้าคือบ่เห็นแม่หลุยซั่นเอ้าเว้ยลงมารับจ้างว่าซั่น
อืม
เป็นหยังเลย
โอ้ย ไปถอนกายเขาเจ้า
อืมช่วงนี้โลกาเนาะ
อืม
คือว่าเขาฮักเขาเนี่ยแต่เรื่อง
เขาตัวไปเฮ็ดจันดีเพิ่นว่าอั่นข่อยฝันว่าข่อยได้มามักเจ้าพะนะ
เด้อ
ได้บอกเพิ่นซื้อ9009บัดนี้เพิ่นเลยว่า อันเพิ่นเกิด02บัดมาไล่เบิ่งพอั่นอายุเพิ่นได้64แม่พญาจันดีแหม
อื
ที่อ่า
เพิ่นฮอดบ่ซื้ออายุเพิ่นเพิ่นซื้อแต่อายุเอื้อย
ม เอาเจ้าซื้อเข้าสู่น้ำหยังเลย
90นำก็ว่าเขามามักเจ้าของกับพศเกิดเจ้าของนั่นล่ะกับฝันว่าเขาเจ้าเอากุ้งมาให้ของหนึ่งมันมีแต่กุ้ง กุ้งก็เลยเขาเจ้าก็เลยว่า กุ้งก็เก้าของก็ศูนย์พะนะ
อืม
หน่วยเดียวมันบ่เตียว
เออ
บัดสามตัวไปซื้อเก้าศูนย์หนึ่งพุ่น
เก้าศูนย์หนึ่ง
อืมฮอดบ่ตัดเล่น
เก้าหนึ่งประเด็นเพราะว่ามันอันว่ะ
แม่น
เนาะโห
เก้าศูนย์ก็อัน
ให้แม่นตัวมันเขาตามอีกก็เขาต่อกันดีเลยเนาะ
อืม
เป็นงวดเดียวเลยเนาะหันเนาะ
เป็นงวดเดียวงวดนั้นบอกบอกห้าศูนย์กับสี่ศูนย์
มาเขา อืมอืมตามไม่แล้วเนาะ
มันออกศูนย์หาเนาะโอ้ยศูนย์หกเนาะ
ครับก็ก็ตามไม่นับหนึ่งกันไม่ต้องหันไปได้นับ เพราะว่าไปได้มา <laughs> เอานับหนึ่งกันไหมพี่น้องนับพวกนี้นะเป็นหนึ่งวันน่ะให้แม่นให้มากกับนับหนึ่งของหันเนาะ
อืม
ค่ะ
มันลุยแล้วคนฝันแม่นเด้นะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะนะ
เราฝันดีฝันแม่นอยู่เนาะ
อืมว่าพอกันว่าหันเป็นไปรับจ้าง
มีแต่ยากเนาะ
พอแต่พยสายผู้เดียว พอสายกับตีเอ่อเล่าไห้ซี่เก้า
เพิ่นให้วิ่ง
อืม
บ่ได้กลับหัวไห้แล้ว
เพิ่นให้วิ่งสี่
บ่แล้ว
มันเล็กวิ่งคำแล้วก็จมอยู่แท่นั้น
วิ่งสี่เอาเก้าใส่เพิ่นว่าสี่สี่หยังสี่เก้าติไม่ใช่
อืม
ครับเอาแม่ลุยฟันนะครับบอกสุพี่น้องฟังในวันนะ
โอ้ยบัดนี้ฝันว่าจักไปหยังในฝันจื่อบ่ได้ดอกในฝันเขาเจ้าเอากุ้งให้ของหนึ่งว่ามีแต่กุ้งพะนะบัดเปิดเบิ่งมีฮอดปลาซิวพะนะเต็มของหมอกอก
เอาเป็นของที่เขาเดือยไปนะ
เป็นของคือเก่าไหม
มีหนึ่ง
อืมช่วงนี้หนึ่งอีกคือเดี๋ยวสั่น
เพราะหันกัน
จักเหลียวเงินแต่กี้มันได้แต่กุ้งแม่นบ่ล้วนๆ
เออเออ
มันมีปลาซิวเลย
บัดนี้ ห่างกันได้จักเลขออกมาประมาณจักสองสามมื้อ
เขามาฝัน
เออก็มาฝันว่าเขาเจ้าเอากุ้งมาให้คือเก่ากับปลา
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงไง
บ่ฮู้แล้วในฝันบ่มันได้ยินแต่เสียง
โอ้เราก็เห็นของ
เออ เอานี่เด้อกุ้งกับ
มัน
อัน กุ้งกับปลาเอามาให้เด้อนึกว่ามันสิเป็นปลาใหญ่เปิดๆมัน
อืม
ปลาซิว
มีแต่ปลาซิว
ไปซิวเนาะ
เออ
งวดวันเห็นของก็เป็นหนึ่ง
อืม
สิตีแบบใด
บัดนี้มันแปลกมันบ่มีแต่กุ้งมันมีปลาซิวนำ
อืม เดี๋ยว
ของเดียวกันแหละแต่ว่ามีปลาซิวอยู่นำ
มันมีปลาซิว
ธรรมดาปลาก็สิแปดเนาะก็แปดกับเจ็ดเนาะ
อืม
เฮาก็ตีได้เป็น
มันตัวน้อยสิบ่
เก้าเจ็ดเก้าแปด
ธรรมดาเราก็ตีเป็นแปดเก้าแหล้วเนาะจักสิตีแม่ปลากับ
อืม
ปลากับกุ้งอยู่นำกันแหมเนาะ
เออแม่น
ตัวแปดเก้าดีกว่าเก้าแปดเนี่ยนะ
ก็แปดเก้าเด้เนาะ
อืม
เออเออแปดเก้า
เราก็ตีแปดเก้าเอาปลากับกุ้งอยู่นำกันเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ก็เจ็ดเก้าเนาะ
อืม
ปลามันก็เป็นในสองน้ำล่ะน้ำเจ็ดน้ำแปดแต่ชื่อว่ามีเจ็ดอยู่เด้
ก็ยังว่าแล้วจั่งใด
อืม
ปลาเอามาให้นำเด้อหนึ่งวันเป็นปลาคอปลาดุก
แต่ว่าให้ผมก็ตีเพิ่มแน่นะหนึ่งศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสิทำนี่ล่ะ
ศูนย์แปดเก้า
มีแต่ซื้อสามตัวบ่ตัดเล่น
อืมเพราะเพราะว่าหยังว่าเต้เพราะว่าเที่ยวก่อนเจ้าฝันเห็นของ
เนาะ อืม
มันเป็นหนึ่ง
อืม แต่กี้มันมีแต่กุ้ง
อืม
มันบ่มีปลามาผสม
เดี๋ยวก็ทำนองเดียวกันเนาะ
เออทำนองเดียวกัน
ก็เลยว่าเอาเป็นหนึ่งน้ำแนวเป็นศูนย์น้ำแนวละของมันก็ที่ศูนย์ได้
แต่ว่าเสียงผู้หญิงผู้ชายจื่อบ่ได้เอามาให้
ระหว่างแปดเก้ากับเจ็ดเก้ามาตัวใดก็กันเลย
ก็ว่าสิมักแปดเก้านี่
นี่นะลอง
เลขหมู่นี้มีแต่ออกเครื่องเด้หั้น
มาออกเครื่องมาดิ
อืมซุมแปดซุมเก้านี่
เออ เอาให้ได้มันฝันเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาสั่นแล้วเนาะ
แต่ว่าสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอกมันสิเข้าบ่
อืมเสียงเด้อเจ้าเสียงก็มักน้ำอยู่เจ้าเสียงเสียงแม่นเรียกแม่นเด้
อืม อืม
ให้เจ้าเสียงก่อนมามาขอยอยากให้เจ้าบอกว่าเสียงให้เจ้าเสียงเลย
เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งอยู่
อืม เพราะว่า
เพราะว่ามันนั่นงวดก่อนมันก็ฝันว่าได้กุ้งงวดนี้มันฝันมีปลาซิวมานำนี่แหม
ครับ
มันคือบ่มีตัวเดียวมามันคือมีปลาซิว
ซิวหลายเว้ย
โอ๊ยยัดของคือกันอยู่ของเดียวกันนั่นล่ะปลาซิวกับกุ้ง
เอ้ยเอ้ยอายุเท่าไหร่ก็
59แม่นบ่ยายตุ้ยเราเนาะ
เกิดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า
เจ้าเกิดวันที่เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนใด
อืม เกิดวันที่10เมษา
สิบเมษาเกิดแล้วเนาะหกสิบไป
ห้าสิบเก้าเต็มไปบ่แล้วเนาะ
บ่
เดี๋ยวต้องยังหาเก่าเนาะ
เอาเก้าแล้วเนาะ
59 ย่างหนึ่งเนาะ
เอาอะ อายุเนาะ
หมู่ยายถอของแต่ได้เงินเนาะ
โอ้ปีหน้าเรา60 พอดี
อายุห้าเก้าปี
เอ้ยแต่หมู่ยายถอมันเกิดก่อนสองปีมันหัวแต่ได้เงินคือกัน
สองห้า สองห้าศูนย์เก้า
อืม อืม
อืมเอาซ้ำนี่แหละเอาถามมาพี่น้องถามหน่อยว่ามีแนวใดโอ้เขามาอย่างเงี้ยไหนใส่เลย
อายุ ห้าสิบเก้า
ให้อยู่เรือนเรานี่ล่ะ
บ้านเลขที่
พ. ศ.
เลขบ้านเนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์หก
สองพัน
หนึ่งหกศูนย์
ห้าร้อย
หกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์เนาะอ่ะซ้ำนี่แหละอันนี้เขียนให้เพื่อพี่น้องถามซื้อดอก
เก้า
มาให้อยู่เรือนนี่ล่ะ
แต่ว่าเขาก็เน้นแปดเก้าเจ็ดเก้าเนาะเลยเนาะ
อืมปลากับ อั่นกุ้งเต้นโด่งเด่งโด่งเด่งเปิดของขึ้นแหมเอานี่เด้อเอามาให้ว่าซั้น
อันนี้เขาก็ลงให้กันถามซื้อเด้อนะครับ
อืม
การพี่น้องถามซื้อเด้อนะครับ อายุห้าสิบเก้าปี เกิดพศสองห้าศูนย์เก้าเอาปลามาให้อยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์เนาะ
อืม
หมู่สามนะครับ แต่ว่าเป็นปลาซิ่วกับกุ้งน้ำกันอยู่ในคลอง
อืม อยู่ในของเดียวกัน
ก็เลยตีว่าแปดเก้าเจ็ดเก้านะครับไอ้สามตัวก็เลยตีกันว่าของเถียวก้อนเพิ่นตีศูนย์บอกหนึ่งเนาะก็เลยตีศูนย์แปดเก้ากับหนึ่งแปดเก้าเป็นตัวกัน
อืม อืม อืม
ก็ประมาณนี้เด้อนะครับความฝันนะครับ อืม อันอายุกับบ้านเลขที่หยังนั่นก็ลงให้ซื้อหาพี่น้องถาม
อืม
อย่าว่าหลายตัวเด้อเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงให้ใหม่อยู่ดอก
เออๆแต่ว่าที่แน่ๆเขาวงให้89นะครับ
บ่งั้นบ่งั้นก็ซื้อแต่901
อืมให้โชคให้หมานนำแม่หลุยเด้อนะครับฝันดีดี
คันแม่นตัดซื้อก็สิถูกอยู่ดอก
อืมเดี๋ยวตามเดี๋ยวพอสายให้นำ
อืม
พอสายเราไปไสฮึ
อือคือฉิวคือไฟไหม้หม้อข้าว
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นไปนา
ใส่หน้าเด้อ
แม่นบ่
เออ
คือฉิวคือไฟไหม้หม้อข้าวผู้ใดเฮ็ดหยังไว้
อืม จักครั้งมากินบ่
บ่นะบ่มีผู้ใดเฮ็ดแนว
โอ้ย
ติคือฉิวแท้
กินอยู่
เดี๋ยวยายตำหมากบ่ยายตำเร็วบ่
บ่
ปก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 
เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบสิลงมาอยู่เพิ่นสิมาปักให้อยู่เพิ่น
เออๆ อืม
กูก็บ่มีแรงซื้อ
เป็น ผีบ่ดีเด้ยาย
ยายบ่มีแรงเนาะ
อืมเราบ่มีแรง
เออ ได้จักบาทบ่เห็นบ่หั่น
บ่บ่ค่อยมีเงินแหม
เอาเลี้ยงเลาเด็กน้อยเป็นจั่งใด
เฮ้ยเขาเอา30,000อีกงวดว่างหั้นแล่นหาเงินตายเป็นว้ออยู่
เออก็คือเราล่ะหาซวยเนาะ
อืม ครับอืม
เห็นบ่ปีนี้
เนี่ยไอ้ตุ้ยก็เบิดคนเป็นแสนแล้ว
อืม
อืมจนว่ามีเงิน อันซื้อฮอดเลขฝันดีปานใดก็บ่ซื้อเลขเขาว่าอ้าฝันเองก็บ่ซื้อเขาว่า
นั่นแหละ
ถามว่าหน่วยฝันคักเนาะเอาหมูแหม
อืม
เออมันจั่งใดมันบ่มีเงินซื้อ
มันบ่มีเงินคือว่าเนาะ
ให้มัน40 บาทมันซื้อแต่เก้าสี่
คนบ่เคยบ่เซ็นก็บ่กล้าเซ็นเด้
มันสิได้ซื้อหลายตัวซื้อได้ตัวเดียวมันว่า
เนาะ ให้เพิ่นจังเพิ่นมีเงินเพิ่นเคยเซ็นนี่เพิ่นก็ไปเซ็นเพิ่นก็ถือหลายแล้ว
แม่น
เพิ่นบ่เคยเซ็น
บ่เคยเซ็นจักเที่ย
บ่คือหมอรวยนะหมอรวยเซ็นไปก่อน <laughs> แล้วค่อยว่ากันทีหลัง
อืม
ฝันดีคักปานนั้นเนาะ
เออเห็นบ่
FC คิดโทรมาว่าแม่แม่ตุ๋ยได้นึกว่าได้เป็นแสนมันบ่แล้วบ่ได้
อืม
แสนจั่งใดก็ยังว่าฟังอยู่เพิ่นลำบากเพิ่นมี
มีเพิ่นซื้อนำจักคนบ่ล่ะ
ซื้อเพิ่นก็ได้หลายแหล้วเนาะ
ใครอยู่
ฟังเว้าอยู่
อืม
อืมผู้เพิ่นลงทุนเพิ่นให้เพิ่นได้โลด
เขาเจ้ามีเงินเนาะ
ครับเราก็อยากให้
มันก็
FC ล่ะถึงเนาะ
อืม
FC ถูกก็ก็
FC เลี้ยงปันจั่งใดก็ก็ต้อง
ดี
อืม
ว่ากันมาใหม่เนาะอืมน้อยๆหลายๆก็ดีใจก็แล้วหลายคนนะครับ
ค่ะ
แม่น
หลายคนให้มันก็เป็นหลายบาทดอกเนาะ
มันเป็นนำปีนำดวงตัวปีสิซวยก็ซวย
ค่ะ
แต่ว่าแม่หลุยเริ่มดวงมาเด้ตามข้อยซ่อมเบิ่ง
อืม
เพราะว่าสังเกตเราเขามาก็สามงวดซ้อนเนาะ
ยายหลุยก็อันนั้นคือกันเนาะว่า
เป็นงวดหนึ่ง เป็นงวดหนึ่งแล้วมันหันกับเขาแล้ว แต่บ่ได้มาคือพอบ่พอกัน อืม
แต่กี้ดวงดีอยู่พอแต่มาเสียเงินก็เป็นมาเป็นจั่งซี้ล่ะยาย
อืม คือกัน
เป็นนำดวงเนาะ
อืม
อันนี้ก็มีแต่บ่มีหยังคือกันฝาก
เป็นน้ำดวงน้ำปีเนาะ
นี่ล่ะ
จักเป็นใด
ลำบากเนาะ
อืมสิมีเก่าบ่งวดนี้พญาลีก็ฝันเห็นกุ้งกันเด้
ยังว่าบ่เคยบ่เคยเห็นคนเอาปลาซิวมาใส่ของเดียวกันให้เดะ
อืม ย้านมีเก่าอยู่เด้อเนาะ
จับใส่กันแต่ผู้นั้นก็ฝันเห็นกุ้งติ
เออ
นั่นแหละ
กุ้งกับปลาเต็มของอยู่สดๆอยู่เดะเต้นโด่งเด่งเดะ
เด้โอ้หลายเนาะ
อันเขาเจ้าในฝันเขาเจ้าว่าเสียงแม่ยิงล่ะมาซื้อข้อยซื้อนำเจ้าเด้แม่บ่บ่ให้ดอก
อืม
บ่ให้ผู้ใดมาขอปันก็บ่ให้แม่ในฝัน
ติ
ด่าฮอดเขาพู้นแหล้ว
เด้โอ้มีมาฉุนเด้อติ
เออเขาขอแหมเขาว่า
เออ
ขอไปกินไปอยากนี่ล่ะก็ซั้นก็ขายบ่ขายแหม
ติ
ด่าเสียงแม่ยิงมาขอซื้อพู้นเดะบ่ให้เขาบ่ปันไผจักคนแหมของหนึ่ง
เอาไม่เฮาตีถือติมันตุ้ยเฮา
ติ
เฮาศูนย์ใส่นำ
แล้วศูนย์อยู่ว่า
เออมี089นะ
ศูนย์ตัวมาขอซื้อกุ้งเพิ่น
079ก็ได้เนาะ089 079
มันก็สิได้ออกในหั้นล่ะตีเอาโลด
แต่ว่า79ก็ก็งามอยู่
แต่เก่าคันคันลงคลิปไปจั่งซี้มันสิฝันมักฝันเห็นคนตายเป็นหยังเดะบัด
อืมเดี๋ยวต้องให้เพิ่นเสี่ยงให้เนาะ
อืม
ไม่รู้เสี่ยงใส่วัดถิ่นให้เด้อ
เอ้ยใช้วันศีลติ
มื้อนี้จักค่ำแล้ว
ก็มาแต่สินวันก่อนก็อีกบ่กี่มื้อล่ะเนาะ
อืม
แต่มีเวลาได้เสียงเสียงสินนี่ดอกเนาะ
แม่น
มีหลุยแล้วเสียงแม่นแม่นนะครับบ่อยากให้พลาดได้เรื่องเสียงนี่
เสี่ยง
ยอมรับว่าเรื่องเสียงแม่นนี่เลยนะ
เราบ่เคยเสี่ยงเลขจักเทื่อ
มีหลุยแล้วเสียงเปลี่ยน
ติ
อืม
อืม
บ่เคยเสี่ยงว่าอีหลี
นะครับอ้าวสรุปนะครับว่าวันนี้แม่หลุยฝันนะว่าคนห้องบอก
เรา
เอากุ้งกับปลาซิวใหม่ใส่ของคือเรานะครับ แต่ว่าปลาเนี่ยเขากับตีน้ำแปดน้ำเก้ากุ้งน้ำเก้าเนาะก็เลขกันเป็นแปดเก้าเจ็ดเก้าเนาะนะครับ ส่วนอันสามตัวเขาตีศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดเก้านะครับหรือพี่น้องจะเป็นศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้นะครับ แต่ว่าเขียนหลายมันที่หลายตัวเอาซ้ำนี่แหละนะครับ ส่วนอายุเพิ่นเพิ่นมีเท่าใดเนาะก็คือห้าสิบเก้าปีเต็มแล้วนะครับ เกิดพศสองห้าศูนย์เก้าบ้านเลขที่ที่เขามาให้ขึ้นหนึ่งหกศูนย์เนาะ
อืม
อ้าวเสียดายต้องมาให้ตั้งหมดก่อนงวดมันออกหกศูนย์นะ <laughs> อ้าวให้โชคให้มาให้รวยยกช่องนะครับสำหรับแม่นรวยคนฝันแม่นนะเด้อนะครับ ตามให้แล้วนะครับ พอสายรอดจะน้อยเพิ่นไปหน้าอยู่นะครับ
อืม
โชคโชคมันมันนะแม่นรวยนะครับ FC เลยโชคมันก็ตั้งตามกันต่อต่อเฮานะครับ อืมโชคมันมันครับสวัสดีครับ
เฮ็ดงานวิทย์หนี้วิทย์สินเนาะเราเว้ย